เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม เก้า หยินนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ห้า เรื่องนะครับที่ผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับและมันจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับห้าเรื่องนี้นะครับเป็นห้าเรื่องที่คุณควรจะรู้ไว้เลยนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับเกมนี้นะครับการเดินทางนะครับมีอยู่ด้วยกัน สามสี่ วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกก็คือเดินนะครับเดินไปนะครับแต่วิธีนี้จะใช้เวลานานมากในการเดินนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับจึงมีสิ่งที่เรียกว่าม้าครับและม้านะครับมีด้วยกันหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วสิบความเร็ว เจ็ดจุดห้า ความเร็วหกอะไรแบบนี้นะครับ แต่ไอ้เจ้าม้านะครับที่ว่าเร็วแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับม้านะครับยังช้ากว่าการเดินทางด้วยรถม้านะครับแล้ววิธีการที่เราจะไปด้วยรถม้านะครับให้เรากดตัว เอ็ม ขึ้นมานะครับแล้วหาสัญลักษณ์รูปม้าสองตัวแบบนี้นะครับและให้เราวิ่งไปหา เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี นะครับจะมีวงเล็บว่าคนรถนะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะมีคำถามอยู่สองคำถามเลยครับข้าอยากไปทุกๆสถานที่ข้าอยากไปเมืองอื่นนะครับถ้าเกิดเราคลิกอันบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นการวิ่งเมืองต่อเมืองภายในแมปนี้นะครับสังเกตในแต่ละที่เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์รถม้าอยู่ในแต่ละที่นะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการไปไกลกว่านั้นหรือไปเมืองอื่นเนี่ยก็ให้กดอันที่สองนะครับมันก็จะเป็นการเดินทางข้ามเมืองนะครับสมมุติเนี่ยผมต้องการที่จะไปองครักษ์เสื้อแพรใช่ไหมผมก็กดไปที่จุดตรงนี้นะครับมันจะมีเริ่มกับจุดจบเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วกดไปยังเราจะเสียหนึ่งตำลึงยี่สิบอีแปะนะครับเป็นเงินล่างแล้วกดไปยังนะครับมันก็จะทำการขึ้นรถม้านะครับนี่เป็นการเดินทางที่ไวที่สุดนะครับแต่การเดินทางด้วยรถม้านะครับที่ว่าไวแล้วเนี่ยมีสิ่งที่ไวกว่านั้นนะครับก็คือการวาร์ปด้วยกันนะครับโดยการวาร์ปเนี่ยนะครับมีข้อจำกัดนิดหน่อยนะครับเนื่องจากก่อนที่เราจะวาร์ปได้เนี่ยเราต้องไปณสถานที่นั้นๆเพื่อที่จะ save ก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับให้เรากดตัว ที ขึ้นมานะครับจะมีหน้าต่างจุดพักเพิ่มขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดขยายนะครับถ้าเกิดกดเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ได้มีสามอันแบบนี้นะครับซึ่งเปิดอันที่สองเนี่ยจะเป็นการใช้เงินล่างเปิดนะครับแต่แต่ถ้าเกิดเปิดอันที่สามเนี่ยจะใช้เงินบนนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเปิดอีกอันเนี่ยต้องใช้เงินบนถึงสี่ตำลึงนะครับและวิธีการ save นะครับง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวผมลองปิดอ่าพันโคมเอาไปก่อนนะครับถ้าเกิดเราอยากจะ save เมืองนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับให้เราซูมออกมานะครับแล้วก็ดูจุดพักนะครับว่ามีตรงไหนบ้างจุดพักนะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นแบบหน้าตาเหมือนเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับจุดพักเยี่ยงอี้เหลงนี่ครับก็ให้เรานะครับกดบวกนะครับจากนั้นนะครับให้เรา หาจุดที่เราต้องการจะพักนะครับยกตัวอย่างอันแรกเนี่ยถ้าเกิดเราอยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับให้เรากดตั้งตั้งเลยครับก็คือเราจะดูตำแหน่งนะครับว่าอยู่ตรงไหนอย่างเช่นอันนี้กดตั้งขึ้นมานะครับมันจะบอกว่าถ้าเกิดคุณ save เนี่ยมันจะมา warp ที่จุดนี้นะเราก็อาจจะไม่ตรงใจนะครับไปอันที่สองเนี่ยกดตั้งแล้วก็ดูจะมาอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดเรา save อะนะครับอันเนี้ยเรากดดูได้นะครับว่าไอ้จุดที่เราดูเนี่ยมันจะไป save อยู่ตรงไหนนะครับปึ๊บเนี่ยอ่ะอย่างเช่นอันนี้นะครับเรากะว่าเออเราจะ save ไว้ที่นี่ใช่ไหมเพื่อ warp เราจะเราจะได้เข้ามาเมืองนี้ง่ายๆหรือว่ามาทำ quest อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่กันนะครับเมื่อเราเราเจอจุดที่เราต้องการแล้วนะครับก็ให้เรากดเพิ่มนะครับเท่านี้นะครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้สมาคมสงเคราะห์และถ้าเกิดเราต้องการจะ warp นะครับก็กดไปที่จุดที่เรา save ไว้นะครับแล้วเราก็กดกลับนะครับมันก็จะทำการ warp แบบนี้นะครับ และทุกครั้งที่เรา warp นะครับจะมี cooldown ด้วยนะครับซึ่งจะนับถอยหลังสิบนาทีในการ warp แต่ละครั้งนะครับดังนั้นจะ warp ไปไหนเนี่ยก็คำนวณกันดีๆนะครับไม่งั้นอาจจะติดอยู่ที่เมืองที่เรา warp ผิดอะไรประมาณนี้ไปสิบนาทีเลยนะอาจจะเสียเวลาการเล่นได้นะครับอันนี้ก็อย่าลืมวางแผนกันด้วยนะครับหัวข้อที่สามนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าของนะครับที่มันติดตัวเรากับของที่ไม่ติดตัวเราก็หมายถึงว่าของที่สามารถ trade ได้กับของที่ไม่สามารถ trade ได้เนี่ยมันดูยังไงนะครับเกมนี้นะครับเขาจะดูกันที่หลอมรวมกับไม่มีหลอมรวมนะครับหลอมรวมคืออะไรยกเช่นตัวอย่างนะครับอันนี้เห็นจะมีใต้ชื่อของ item เนี่ยจะมีคำว่าหลอมรวมอันนี้เป็น item ที่ติดตัวเราเราไม่สามารถนำไปขายหรือนำไปแลกเปลี่ยนได้นะครับเราก็เลื่อนดูได้เลยครับที่ไม่มีขึ้นว่าหลอมรวมเนี่ยคือติดตัวเราทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่ามันจะมี item บางอันที่มันไม่มีอะไรขึ้นยกอย่างเช่นนี้ใยกาใต้ชื่อไม่มีคำว่าหลอมรวมอันนี้เราสามารถไป trade กับเพื่อนได้สามารถตั้งร้านค้าขายได้นะครับหรือส่งจดหมายไปให้เพื่อนได้อะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าอันไหนมันหลอมรวมหรือไม่หลอมรวมเนี่ยหลอมรวมมาทุกอย่างเลยนะครับนี่อันนี้สุดอันนี้ไม่หลอมรวมอันนี้ trade ได้อันนี้ trade ได้นี่อันนี้หลอมรวมนะครับเราก็ดูได้เลยนะครับว่าอันไหนเราสามารถ trade ได้บ้างนะครับดูจากตรงนี้หลอมรวมเลยนะเห็นไหมนี่นี่นะครับนี่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไม่หลอมรวมนะเห็นไหมพวกนี้ trade ได้หมดเลยนะครับและนี่ก็คือการดู item ชิ้นไหนสามารถ trade ได้ขายได้นะครับเรื่องต่อมานะครับท่านผู้ชมนะครับเกิดปัญหาหรือเปล่าฮะเวลาสร้างตัวละครเนี่ยตัวละครสวยมากชุดสวยสุดๆเลยอ่ะพอสร้างตัวละครมาจริงนะครับกับอ่าไม่ตรงปกนะครับก็คือเราจะได้ตัวละครที่แต่งชุดเริ่มต้นนะครับซึ่งแต่ละสำนักที่เราเลือกเนี่ยนะครับมันก็จะมีชุดประจำสำนักอย่างเช่นชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็เป็นชุดประจำสำนักนะครับแล้วชุดประจำสำนักเนี่ยก็มีหลายขั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นอ่าชุดสำนักเริ่มต้นนะครับแล้วมันก็ถูกอัปเกรดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วมันก็ถูกอัปเกรดขึ้นมาแบบนี้ซึ่งชุดพวกนี้นะครับมันจะสวยเหมือนต้นฉบับได้นะครับแน่นอนถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นไปถึงจุดจุดนั้นนะครับซึ่งวิธีที่เราจะได้ชุดสวยๆของสำนักที่เราเลือกเนี่ย เหมือนตรงปกกับที่เราเลือกตอนแรกเนี่ยวิธีก็คือเรานะครับต้องทำภารกิจตรงนี้ฮะท่านผู้ชมกดตัว U ขึ้นมานะครับแล้วไปที่สำนักใหญ่ เรานะครับก็ให้คลิกมาที่สำนักของเรานะครับจากนั้นมันก็จะมี quest เห็นไหมเนี่ยผมได้รับหมดแล้วนะครับมันจะได้รับตามนี้ซึ่งการที่เราจะปลดล็อกพวกนี้นะครับมันจะอิงกับปานนะครับปานก็คือกดตัว K ขึ้นมาปานก็คืออันนี้ฮะท่านผู้ชมนี่ปานเคล็ดจิตเยือกนะครับเป็นปานของเทียนซานนะครับก็ถ้าเกิดเรานะครับอัพตัวนี้นะครับไปถึงขั้นต่างๆอย่างเช่นขั้นยี่สิบห้าอะไรแบบนี้มันก็จะปลด achievement ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับและชุดนะครับก็จะปลดล็อกตามนี้ไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสำนักขั้นกลางเนี่ยตอนนี้ผมต้องการปานระดับยี่สิบหกเพื่อที่จะปลดล็อกอันนี้นะครับแล้วก็จะมีรางวัลในแต่ละที่เนี่ยอัพไปเรื่อยๆตามนี้นะครับและชุดนะครับจะดูได้ยังไงในแต่ละขั้นเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับให้เรากดไปตรงนี้ครับชีวิตของข้าไปที่ห้องแต่งตัวนะครับและไปที่ชุดฐานะจากนั้นนะครับเลื่อนเลยครับให้เจอชุดของสำนักของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นเทียนซานอยู่ท้ายๆเลยอยู่ท้ายๆนี่อันนี้ชุดของเทียนซานนะครับก็จะเริ่มจากชุดเริ่มต้นนะครับชุดสองชุดสามที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็จะมีชุดสี่นะครับที่มันจะอลังการขึ้นเรื่อยๆชุดห้าชุดหกนะครับแปด เก้า สิบชุดเลยนะครับถึงจะได้ชุดเหมือนต้นฉบับตอนแรกที่เราเลือกกันนะครับซึ่งเราไม่ได้ดูแค่สำนักเรานะครับเราดูได้ทุกสำนักเลยนะครับว่าแต่ละสำนักเนี่ยชุดเขาอลังการหรือมีชุดไหนที่เราถูกใจหรือเปล่าเพื่อเราจะย้ายสำนักอะไรแบบนี้เราก็สามารถเข้ามาดูชุดในนี้ก่อนได้นะครับเพื่อเราจะเลือกสำนักจากการแต่งตัวอะไรแบบนี้นะครับจากแฟชั่นนะครับชุดสำนักอะไรแบบนี้ก็มาดูในนี้ได้นะครับ เรื่องที่ห้านะครับอันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต้องรู้เลยนะครับสำหรับสายถ่ายรูปนะครับสายเดินชมนกชมไม้นะครับสำหรับการปิด ยู ไอ ทั้งหมดเพื่อที่จะถ่ายรูปนะครับการปิด ยู ไอ ทั้งหมดนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Alternate แล้วก็ Z นะครับเพียงเท่านี้ ยู ไอ ทั้งหมดก็จะถูกปิดนะครับแล้วเราก็จะสามารถชื่นชมธรรมชาติได้อย่างไม่มีอะไรมาบังนะครับหรือจะถ่ายรูปมุมไหนอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เลยง่ายๆนะครับแบบนี้นี่แบบนี้ปึ๊บนี่นะครับหรือใครที่กะจะมาเล่นเกมนี้แล้วทำคอนเทนต์ไปด้วยเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ในการถ่ายภาพนี้นะครับไปทำหน้าปกได้อะไรแบบนี้นะครับและนี่นะครับก็คือห้าเรื่องนะครับที่ผู้เล่นใหม่นะครับรู้ไว้จะได้ง่ายต่อการใช้ชีวิตภายในเกมนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับและจะได้สนุกสนานกับโลกของจอมยุทธนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้และคอนเทนต์คลิปหน้าของเกมนี้จะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับ